ก่อนขายไก่นี่มาขายอะไรก่อนนะคะ
ได้
หรือว่าทำอะไรมาก่อนนะขายไก่เลยนะคะโอ้แล้วสูตรมาจากไหนจ๊ะพ่อค้า คิดกันเองนะกิโลคะทั้งหมดอะวันหนึ่งอะประมาณกี่โลพ่อค้า100
เป็น 45บาท
โล 120 กิโลนะคะ ทุกส่วนอะไรรวมกันแล้ว120 กิโลนะคะโอ้โห
แล้วก็เพิ่มข้าวเหนียวปลาเท่านั้นนะคะ
แล้วข้าวเหนียวจ้ะพ่อค้าข้าวเหนียว 45 กิโลนะคะ 6 โมงเย็นซื้อเยอะลดอีกนะคะ
50นะคะ ข้าวเหนียวด้วยไหมคะลูกค้า50จ้ะ40 บาทจ้า
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดบางนกแขวกค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ วันนี้โมมาเจอร้านข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ ลูกค้ารุมเลยนะคะ แล้วเขาทอดสดๆที่หน้าร้านเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นคือร้านน้องโมข้าวเหนียวห่อไก่ค่ะ 25 บาทค่ะไปดูกันค่ะ น้องโมข้าวเหนียวห่อไก่นะคะ ที่เห็นนะคะก็มีตับไก่ปีกไก่น่องไก่เล็กนะคะ เนื้อไก่ค่ะ แล้วก็น่องไก่ใหญ่นะคะโหลูกค้าเยอะทีเดียวเลยนะคะ ขายทั้งข้าวเหนียวห่อด้วยไก่ด้วยนะคะ นี่อ๋อข้าวเหนียวห่อละ5 บาทก็ขายด้วยนะคะ
อันนี้ 40อันนี้50 90 บาทเอา20 25ค่ะลูกค้า
นี่ค่ะ
จ้ะ25จ้ะ
อย่างนั้นห่อเท่าไหร่จ๊ะ
25 บาทค่ะ
ฮะน่อง3น่องแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย25
จ้า
บาทนะจ๊ะโอ้โห
ค่ะจ้ะ
สุดยอดอิ่มเลยใช่ไหมคะ
รับอะไรดีคะลูกค้าจ๊ะ
โหร้านนี้เขาให้อิ่มเลยนะลูกค้า
เอาไหนดีคะ
confirm เลยนะคะ
อันนี้กับนี้รวมกันข้าวเหนียวด้วยไหมคะจ้ะจ้ะ40นะคะ
อ๋อ2 อย่าง40เหรอคะ
สองอย่างเริ่มต้นที่25ค่ะอันนี้ 40คือลูกค้าสั่งจ้ะลูกค้าจะ 40 จ้ะ
อ๋อ อ๋อลูกค้าสั่ง40นะคะ <laughs> ทุกคนดูค่ะ
ถ้าปนกันจะเริ่มต้นที่25 บาทจ้ะ
ให้เยอะมาก
40 บาทจ้ะ
ดูเต็มห่อไม่ได้จ้ะทุกคน
จ้ะ ขอบคุณค่ะจ้ะ
เดี๋ยวเราดูกันนะคะนี่ก็แบบเป็นตับเป็นกึ๋นค่ะนี่เป็นปีกนะคะ
40 บาทจ้า
อันนี้น่องเล็กค่ะแล้วนู้นเป็นเนื้อนะคะแล้วก็เป็นน่องใหญ่ทางด้านนู้นค่ะ
จ้ะรับมา 100 ค่ะทอน60จ้ะ
เนื้อแล้วก็น่องใหญ่นะคะ
ขอบคุณค่ะรับอะไรดีคะพี่จ๋าใส่รวมเลยนะคะ
อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะคะเขาทอดกันถึงโอ้โห4เตาเลยนะคะสุดยอดมากๆเลย
อันนี้25จ้ะแล้วก็อันนี้แยกข้าวเหนียวนะคะ20 25ค่ะได้จ้ะ
4 เตาแล้วค่ะ
แยกเป็นชุดๆไปเลยนะจ๊ะ ตับยังจ้ะขึ้นหมดแล้ว
ตลาดนัดมีวันอะไรบ้างนะคะ อ๋อมีทุกวันเลยเหรอคะ อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงคะ บ่ายโมง อ๋อ6 โมงตลาดก็จะวายแล้วใช่ไหมคะ บ่ายโมง6 โมงเย็นบ่ายโมง ตีไปจะทุ่มหนึ่งเนาะบ่ายโมงถึง1 ทุ่มแล้วกันนะคะตลาดแห่งนี้นะคะ
ทั้งหมดเอาเท่าไหร่ดีคะลูก
อันนั้นเป็นหนังใช่ไหมคะ
ได้ค่ะข้าวเหนียวด้วยนะคะจ้ะ
อ๋อตับ ตับอันนี้หนัง อ๋อ
20 บาทจ้ะ ลูกค้าอะไรดีคะเหมือนเดิม60 20จ้ะค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ จ้า20เหมือนเดิมนะคะป้าจ้ะ อันนี้ขายอะไรคะ ชิ้นละ20 บาทจ้า2 4 6 8 10 60จ้ะ
พ่อค้าแล้วทำไม ขายเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดที่แบบว่าให้เยอะมากๆเลยอะคะ
ด้วยไหมคะ
ก่อนขายไก่นี่มาขายอะไรก่อนนะคะหรือว่าทำอะไรมาก่อนนะขายไก่เลย
ได้
นะคะโอ้แล้วสูตรมาจากไหนจ๊ะพ่อค้า คิดกันเองนะคะโอ้ได้สูตรที่แบบว่าคิดกันเองจนลงตัวนะคะ
อันนี้35เราก็ตัดตรงนี้นะคะ
อ๋อ อาศัยกินแล้วก็จดจำรสชาติ อา
50ค่ะอันนี้ 35 85 บาทจ้ะ
มีขายสูตรขายแฟรนไชส์อะไรไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ
85 ค่ะจ้ะ
มีเจ้าเดียวที่นี่
จ้า ค่ะได้จ้ะขอบคุณค่ะ20แยกข้าวเหนียวนะคะพี่จ๋า
อ๋อแล้วก็มีแบบเลียนแบบก๊อบปี้ไปนะคะนี่เจ้าแท้ต้องอยู่ตลาดบางนกแขวกนะคะแห่งนี้
แล้วก็น้อง20นี่ข้าวเหนียวด้วยไหมคะ จ้า
กี่โลคะทั้งหมดอะวันหนึ่งอะประมาณกี่โลพ่อค้า100
เป็น 45บาท
โล 120 กิโลนะคะทุกส่วนอะไรรวมกันแล้ว120 กิโลนะคะโอ้โฮ
แล้วก็เพิ่มข้าวเหนียวเปล่าเท่าไหร่นะคะ
แล้วข้าวเหนียวจ๊ะพ่อค้า
2ห่อห่อละ5ห่อละ10ค่ะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว45 กิโลนะคะโอ้โฮ ไม่ธรรมดาค่ะแล้วคือโมอยู่หน้าเตาตรงนี้คือหอมมากๆ4เตาค่ะทอดรัวๆเลยนะคะ
45 ข้าวเหนียว อันนี้20ค่ะแล้วก็อันนี้40 60 บาทจ้ะ ค่ะ60จ้ะ ทอน40จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
20 25 ค่ะ ได้จ้ะชุดละ20แยกข้าวเหนียวนะคะ จ้ะ ปีกละ15 บาทนะคะลูกค้าจ้ะ อันนี้ ไม่มาแล้ว25ค่ะพี่จ๋าค่ะ
อืม
เอา25นะคะ3ห่อจ้ะ
อืม หมักมาจากบ้านเลยใช่ไหมคะอืม
ไว้อยู่นะ
ว้า นี่ อื้อฮือ ทุกคนดูค่ะ
น้องใหญ่อันละ20 บาทจ้ะ จ้า
แล้วทอดสีสวยมากนะคะ นี่ อ้าวไป นี่ก็เป็นหนังเหรอคะเนี่ย
เรียบร้อยค่ะจ้ะทอน25จ้ะ
เนื้อหนังนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะของพี่
อ๋อเนื้อหนัง
น้อง2ชิ้นนะคะข้าวเหนียวไหมคะพี่จ๋า
มีน่องเล็กเนื้อหนังปีก แล้วก็น่องใหญ่
อันนี้ กับอันนี้นะคะ
แล้วก็อะไรนะคะ
ข้าวเหนียว5 บาทนะคะหนูแยกไปให้ดีกว่า
สะโพกไก่แล้วก็ตับกึ๋น
เป็น45 บาทจ้ะอันนี้ชิ้นละ20นะคะ
เรียกว่าทุกส่วนของไก่เลยนะคะ ไก่หนังไก่ เฮ้ยไม่ใช่เนื้อหนังเนาะเนี้ย
ร้อนนะคะระวังนะลูกค้า
พ่อค้าชื่ออะไรจ๊ะ พ่อค้าชื่ออะไรจ๊ะ นุก คุณนุกนะคะ
จ้ะ
โอเคสวัสดีคุณนุกด้วยนะคะ
45จ้ะขอบคุณค่ะจ้ะ
อ้าว
นะคะ
ข้าวเหนียว
จ้ะ
นี่ เขานึ่งกันที่นี่เลยนะคะ นี่ทุกคน ว้า
ขายทำไมก็มีแค่หม้อเดียว
อ๋อ
40 บาทจ้ะ
ตรงนี้เข้า15 ปี
15 ปีแล้วเหรอคะ โอ้โห
40จ้ะขอบคุณมากค่ะรับเลย
บะ โบ๊ะบะเขาให้
จ้ะ
โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ โอ้โห ข้าวเหนียวแบบร้อนๆเลยจ้าแม่จ๋า
ได้จ้ะ
นี่ ร้อนๆเลยนะคะ
อะไรดิ น้องเล็ก10น้อง60ค่ะลูกค้าข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
หมด
60จ้ามีค่ะมีอีกจ้ะ
โอ้โห น้องเท่าไหร่จ๊ะน่ะ
3น้อง20ค่ะแต่ถ้า 10น้องที่แค่60ค่ะพิเศษเลยจ้ะ
3 โอ้ 3น่อง20ถ้าเป็น10น่องก็คิดแค่น่องละ6
ขอบคุณค่ะจ้ะ
บาทเองนะคะ ซื้อเยอะลดอีกนะคะโอ้โห
50นะคะ ข้าวเหนียวด้วยไหมคะลูกค้า50จ้ะ
โอ้โห อย่างนั้น50 บาท โอ้โห เยอะมาก
ขอบคุณค่ะจ้ะรับอะไรดีคะ
คนเยอะมากๆเลยทุกคน
60นะคะ40จ้ะ2 4 6 40บาทจ้าข้าวเหนียวไม่เอานะคะ
เยอะจริงอะไรจริง
เนื้ออก50นะคะ50 บาทจ้า
อืม
จ้ะขอบคุณค่ะต่อด้วยจ้ะ จ้า น้องเอาชุดละ20 25ค่ะมีได้จ้ะแล้วก็ปีชุดละ20เหมือนกันค่ะเป็น40 บาทพอดีจ้ะ ได้จ้ะสแกนด้านบนได้เลยค่ะ ทั้งหมด40 บาทค่ะลูกค้า ใส่ถุงรวมกันได้นะคะ
ราคาห่อเริ่มต้นที่25 บาทนะคะ
เริ่มต้นที่20ค่ะลูกค้าจ้ะ
อ๋อเริ่มต้น20ด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ได้จ้ะ ใส่รวมได้เลยนะคะพี่เนาะ
อ๋อ เอากี่บาทก็บอกแม่ค้าได้นะ30
ได้จ้ะ
50นะคะ นี่ ว้าว
อันนี้50ค่ะข้าวเหนียวเท่าไหร่นะคะพี่จ๋า 5 บาทพอเนาะจ้ะเป็น 55 จ้ะ
50 บาท ข้าวเหนียว5 บาท ร้อนๆเลย นะคะ
จ้าสแกนได้ไหมคะลูกค้ารูปๆหน่อยมันจะเงาเงาหน่อยค่ะเงาเงาถุงหน่อย ขอบคุณค่ะจ้ะ จ้าเอาเป็นน่องไก่หรือว่าอะไรดีคะจ้ะแยกข้าวเหนียวไหมคะหรือรวมเลย จ้ะรวมเลยนะคะตัวเล็กอะไรคะตัวเล็กอะไรลูกสั่งเลย จ้ะข้าวเหนียวด้วยไหมจ้ะ30จ้ะค่ะทอน70จ้ะ จ้าขอบคุณมากค่ะลูกค้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาเครื่องในกับน่องข้าวเหนียวด้วย30นะคะลูกนะ
โอ้น้องไก่300เจ๊
30จ้า พี่ตุ้มสั่งตับไว้50นะคะได้จ้ะ30จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ
แม่ค้าหนูต่อคิวนะ
เอาอะไรกินอะไรดี
ได้ได้
ชิมอะไรดีลองชิมได้จ้ะ
เอาข้าวหน้าน่องไก่แล้วข้าวหน้าเนื้อไก่ค่ะ
ได้จ้ะเอา2ชุดนะได้จ้ะ
จ้ะ ไอ้ยอดเนื้อไก่ผสมตับนิดนึง
ได้จ้ะ
หูนั่นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้50 บาทจ้ะ
50 บาททุกคนโอ้ตับล้วนเลยนะคะ
ตับล้วนเลยค่ะ ไม่ได้หั่นนะคะพี่ตุ้มพิเศษไปแล้วนะจ้ะ
ว้าว เอาตามลำดับนะคะให้เขาก่อนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะจ้ะ จ้า 50นะคะลูกค้าเนาะจ้ะ
อืมอืม
ได้จ้ะ
ลูกค้าเยอะของจริงเลยค่ะ
ใส่รวมกันได้เลยไหม
อืม
จ้ะ แล้วก็อันนี้30นะ
แยกไปดีกว่า
แยกกันได้จ้ะ
อืม
ได้จ้ะไม่เป็นไรข้าวเหนียวด้วยไหม อันนี้50
อืม
อันนี้เอาตับอย่างเดียวเลยนะกึดไม่เอาเนาะ
อันนี้ปนกับเนี้ย
เอาปนกัน
ให้เป็น50 บาท
ได้จ้ะ เป็นไก่ทั้งหมด100จ้าแล้วก็ข้าวเหนียว10 บาท2ห่อนะจ้ะ
10 บาทนี่ก็ให้กันไม่น้อยเลยนะคะ แล้วแบบข้าวเหนียวร้อนๆเลยอะ10 บาทเอาเยอะๆ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะจัดไปลูกค้า
จัดไปนะคะ
120 บาทจ้าทั้งหมดเลย
120 บาทนะคะ
ค่ะ120จ้ะทอนแปด
ชื่อเดียวทางร้านเลยอะ
โมเหมือนกันเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
กากๆนี่ต้องอร่อยแน่เลย
ใช่ค่ะส่วนมากลูกค้าจะชอบตรงกาก
ว่าแล้ว
ดูหน้าเซเว่นงานอะไรนะได้ขิงวะ
อ๋อไปค่ะไปค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเขาดูโมด้วยนะดีใจจังเลย <laughs> นี่
75 บาทจ้าเนื้ออยู่ด้านล่างนะจ๊ะแล้วก็น่องอยู่ด้านบนนะ
สามห่อ 75
ค่ะเราเคยมาถ่าย
อ๋อของชากังลาวอ๋อค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะจ้ะ 20 25ดีคะป้าจ๋า25 นะจ๊ะ
25 ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ใส่รวมเลยนะคะป้านะ
ใส่ไปแล้ว นี่25ทุกคนดูดิ
จ้ะ25
โอ้โห เยอะนะคะ อิ่มเลยอ่ะ ลูกค้าบอกอิ่มเลยอ่ะนะคะ
จ้ะ เข้าคิว
อ๋อ อ้าวนี่นี่นี่
จ้าทอน5 บาทค่ะป้าจ๋าขอบคุณค่ะ
อ้าว
จ้ะเอาน้องกี่น้องคะลูกค้าจ้ะสองน้องข้าวเหนียวด้วยนะคะจ้า 30 บาทค่ะ
ไก่มาใหม่ไก่มาใหม่
ไม่แยกนะคะพี่เนาะใส่เหลือมนะ จ้า จ้ะขอบคุณค่ะรับอะไรดีคะ จ้ะปีกละ15 บาทค่ะน้อง3น้อง20จ้ะ60 บาทนะจ้ะ
ว้าวนี่มาแล้วมาใหม่มาใหม่ ใจนะที่บอกอ่ะ
60 จ้าค่ะ
ก็มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ
ค่ะ60 บาทจ้ะค่ะรับมา1,000นะจ๊ะ ค่ะอีก900จ้า แยกไก่แยกข้าวเหนียวได้นะคะ ได้จ้ะ900จ้าขอบคุณมากค่ะพี่จ๋ารับอะไรดีคะเหมือนเดิมนะคะ25ชุดหนึ่งข้าวเหนียวเพิ่มไหมคะวันนี้
ดูค่ะทุกคน
ข้าวเหนียวเพิ่ม5 บาทจ้ะ
โมลง YouTube แล้ว
จ้า
ปังปุริเย่ค่ะ
30 บาทจ้า
ทำไวมากรวดเร็วมากนะคะ
ค่ะ30ค่ะทอน20จ้ะขอบคุณค่ะอันนี้30ข้าวเหนียว10 บาทนะคะพี่จ๋า
เดี๋ยวเราดูกันค่ะ30
อีกถุงหนึ่งนะคะได้จ้ะ
อันนี้ข้าวเหนียว10 บาท โอ้ข้าวเหนียว10 บาทนะคะ
เป็นทั้งหมด60 บาทจ้าค่ะ30อันนี้ข้าวเหนียว10 ค่ะแล้วก็20นี่ข้าวเหนียวไม่เอานะจ๊ะ
อันนี้ 30 มี20โอ้สั่ง20ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเริ่มต้นที่20 บาทค่ะ
อ๋อเริ่มต้น20
จ้ะ
บาทสั่งกี่บาทก็ได้ทุกคน
ใช่ค่ะ จ้า
สุดยอดมาก
ขอบคุณมากค่ะจ้ะอะไรดีคะ
นะคะ
เอาอันนี้40
อันนี้40นะจ๊ะค่ะ
ดูนี่ 40 ค่ะทุกคน
ได้จ้ะไส้รวมกันได้เลยไหมคะ ได้จ้ะข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
40
เอาข้าวเหนียวมา 4 ห่อ
ได้จ้ะห่อละ5 บาท 4ห่อนะคะอันนี้60
40
บาทค่ะทั้งหมดเลย
60 บาทนะคะนี่60
จ้ะ
บาท ค่ะลง YouTube เลยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว10 บาท
เอาห่อ 10 บาทก็ได้3 ห่อ
ห่อละ13ห่อไปเลยนะจ๊ะ
13ห่อจ้า
ร้อนๆนะคะทานได้จ้าไก่ปลาข้าวเหนียวปลาแยกได้จ้ะ อันนี้60อันนี้30ทั้งหมด90 บาทจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนห่อ25โมได้ทั้งเนื้อไก่แล้วก็ตับเลยนะคะเดี๋ยวเรามากินกันค่ะทุกอย่างร้อนมากๆเลยนะคะ โอ้ยข้าวเหนียวดูนุ่มมากอ่ะ ไก่อร่อย หวานหวานเค็มเค็มหอมหอม ข้าวเหนียวนุ่ม ไก่เขาจะรสชาติแบบว่า เข้มๆเลยค่ะกินกับข้าวเหนียวกำลังดีเลย อร่อยเพราะว่ามันเค็มๆหวานๆแล้วก็หอมๆค่ะ ไก่นุ่ม กรอบนอกนุ่มในไก่อะค่ะต่อไปเรามากินตับกัน ตับชิ้นใหญ่มากอะ ทุกคนโมกินไม่ค่อยได้นะมันร้อน <laughs> นี่ค่ะเอาตับ ตับหอมนุ่ม รสชาติเดียวกับไก่เลยค่ะ
Okay.
อิ่มอ่ะทุกคน25 บาทมันเยอะอ่ะ
ให้ไก่เยอะนะ
ไม่ห่วงเครื่องเลยอ่ะ ไม่ห่วงไก่เลยอ่ะแบบให้ไก่เยอะอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวมาเลยกินเพลินๆเลยค่ะอร่อยเลยทุกคนคะอันนี้ก็25 บาทนะคะได้ต้อง3น่องแน่ โอ้ยแล้วน่องไม่เล็กนะแล้วเขาให้กากๆมาเนี่ยกากๆนี่คืออร่อยมากเลย ขอกินกากๆก่อน นี่ค่ะ กรอบมาก ร้อนมากอร่อย หอมกระเทียมอ่ะ เนื้อแบบน่องอร่อย โมชอบแบบน่องมาก อร่อย เนื้อมันฉ่ำ
Okay.
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel